เฮ้ยนี่คุณเงินนั้นเป็นของฉันนะฉันเพิ่งทำหล่นเมื่อกี้เนี่ย
เงินคุณอะไร ผมเก็บได้ก็เป็นของผมสิ
เอ้าทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้เนี่ยเงินนั้นฉันเพิ่งทำหล่นคุณเก็บได้ก็ต้องคืนให้ฉันสิ
ไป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 ไกลๆเลยนะผมไม่อยากคุยด้วยเดี๋ยวต่อยแม่งเลย
ผู้ชายคนนี้หน้าตาก็ดีแต่ทำไมหน้าด้านสุดๆไปเลยฉันต้องคิดวิธีจัดการมันสักหน่อยละ เฮ้ยคุณ เดี๋ยวก่อนค่ะเงินนั้นอ่ะฉันไม่เอาแล้วก็ได้แต่ว่าฉันมีเรื่องอยากให้คุณช่วยหน่อยอ่ะ
ช่วยอะไร จะให้ผมช่วยอะไร
เรื่องคืออย่างนี้ค่ะคือว่าเดี๋ยวอีกสักแป๊บเนี่ยฉันไปเยี่ยมเพื่อนที่โรงพยาบาลแต่ว่าไปมือเปล่าเนี่ยฉันก็ว่ามันคงไม่เหมาะสมอ่ะฉันก็เลยอยากซื้อผลไม้ไปด้วยแต่จะซื้อผลไม้อะไรฉันก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวฉันรบกวนคุณช่วยไปเลือกผลไม้ให้หน่อยสิ
ไม่ได้อะผมมีธุระต่อ
คุณเดี๋ยวก่อน เอางี้ได้ไหมคะเดี๋ยวฉันรบกวนคุณแค่แป๊บหนึ่งเองเดี๋ยวคุณไปช่วยฉันเลือกผลไม้นะฉันจะให้คุณกินผลไม้ฟรีๆเลย
ความจริงแล้วอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่ผลไม้ที่คุณจะให้ผมกินหรอกนะ ที่สำคัญอ่ะคือว่าผมอ่ะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้วไปสิไปเถอะไปไป
คุณคะผลไม้ของคุณนี่ขายยังไงเหรอคะ
ผลไม้ของฉันมีหลายราคาเลยนะคะ คุณอยากได้แบบไหนถามฉันได้เลยค่ะ
เออพี่เดี๋ยวพี่ช่วยหนูเลือกหน่อยสิว่าจะซื้อผลไม้อะไรดีอ่ะ
อืม จะไปเยี่ยมเพื่อนงั้นเหรอ พี่ว่านะซื้อแตงโมลูกหนึ่งกับแอปเปิลสักแพ็คสองแพ็คก็พอแล้ว
อืมได้เลยค่ะงั้นเอาตามนี้เลยค่ะคุณคะช่วยเอาแตงโมใส่ถุงให้หน่อยสิคะแล้วก็แอปเปิลนี่เอาหมดเลยค่ะ
ได้ค่ะรอแป๊บหนึ่งนะคะ
เออพี่ดูสิว่ามีผลไม้ที่พี่อยากกินไหมอ่ะเดี๋ยวถ้าพี่อยากกินอะไรนะหยิบได้ตามสบายเลยเดี๋ยวน้องจะจ่ายเงินทีเดียวนะ
โอ้กล้วยนี่ดูไม่เร็วนะ
อืม พี่สาวคะ ทั้งหมด250 บาทพอดีเลยค่ะ
ได้ค่ะ เฮ้ยพี่ โทรศัพท์น้องเข้าอ่ะเดี๋ยวน้องขอไปรับโทรศัพท์ก่อนนะพี่กินได้ตามสบายเลยเดี๋ยวน้องกลับมาจ่ายเงิน
โอเคน้องไปเถอะ
ได้ค่ะเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนูก็กลับมานะ
โอเคโอเค แม่ค้า กล้วยของคุณนี่อร่อยจริงๆเลยนะเนี่ย แม่ค้าผมขอชิมอีกนะ อืม อร่อยจริงๆ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทั้งหวาน ทั้งเปรี้ยวอร่อยนะเนี่ย อื้อหือ ทำไมถึงได้เปรี้ยวอย่างนี้เนี่ยสดชื่นเลยกินแล้ว อื้อหือ เจ๊ ผลไม้ของเจ๊นี่ อร่อยจริงๆเลยนะเนี่ย
คุณคะ นี่คุณก็กินผลไม้ฉันมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ จ่ายเงินให้ฉันสักทีเถอะค่ะ
นี่คุณจะรีบร้อนไปไหนเนี่ย รอน้องผมกลับมาก่อนนะแล้วค่อยคิดเงินนะ
เฮ้ยนี่คุณหยุดกินผลไม้ของฉันสักทีเถอะ
นี่คุณ ผมไม่ใช่ว่าไม่จ่ายเงินให้คุณซะหน่อยคุณนี่ทำหน้าบูดเป็นตูดลิงไปได้
นี่คุณฉันไม่สนใจอ่ะรีบจ่ายเงินให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
ก็ผมบอกคุณแล้วไงว่าเดี๋ยวน้องสาวผมอ่ะจะกลับมาจ่าย
นี่คุณกินของฉันมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะคุณคิดว่าน้องสาวคุณจะกลับมาหรือไง
ผมว่าน่าจะกลับมาอยู่มั้ง คุณรออีกสักแป๊บได้ไหม
นี่ทำไมคุณนี่โง่ขนาดนี้เนี่ยจะมีใครเขาคุยโทรศัพท์นานขนาดนั้นนี่ก็ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะนี่คุณอย่าพูดมากเลยนะจ่ายเงินมาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยฉันต้องรีบเก็บของกลับบ้านแล้วเนี่ย
ฮะ เอ้ยสวยแล้ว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  คุณครับ ผมว่าผมน่าจะโดนผู้หญิงคนนั้นหลอกแล้วอะ <laughs> คุณ ถ้าผมบอกคุณว่า ผมกับผู้หญิงคนเมื่อกี้เราไม่รู้จักกันอะคุณเชื่อไหม
โดนหลอกงั้นเหรอ ตอนที่พวกคุณสองคนมาด้วยกันแรกๆเนี่ยเขาเรียกคุณว่าพี่ชายไม่ใช่เหรอดูสนิทสนมกันจะตายคุณคิดว่าฉันจะเชื่อคุณไหมล่ะฮะ
ไม่ใช่นะครับไม่ใช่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 แบบนั้นนะ คือผู้หญิงคนเมื่อกี้ผมไม่รู้จักกับเขานะผมไม่รู้จักกับเขาจริงๆเขาไม่ใช่น้องผมอะ
ฉันไม่สนใจอะว่าคนเมื่อกี้จะใช่น้องสาวคุณจริงๆหรือเปล่า ยังไงวันนี้คุณก็ต้องจ่ายเงินให้ฉันไม่อย่างนั้นคุณก็ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น รีบจ่ายเงินมาให้ฉันเดี๋ยวนี้
เออ งั้น คุณลองคิดให้หน่อยได้ไหมว่าผลไม้เนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่
ผลไม้ที่ผู้หญิงคนเมื่อกี้เอาไปบวกกับผลไม้ทั้งหมดนี่ก็800 บาท
ฮะ800เลยเหรอ โอ้โห ก็ได้ก็ได้ เงินอยู่ไหนเนาะ นี่ครับเงิน
รีบใส่หัวแกไปได้แล้ว ไปสิ
นี่มันเรื่องบ้าเลยวะเนี่ย อยู่ๆก็เสียเงิน800เฉยเลย เอ๊ะ เมื่อกี้เขาบอกว่า ผลไม้ทั้งหมด800 บาท นั่นก็รวมส่วนที่ผมยังไม่ได้กินด้วยนะสิ เดี๋ยวผมต้องกลับไปเอาละโอ๊ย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  ทำไมปวดท้องแบบนี้วะเนี่ย สงสัยจะกินเยอะเกิน แย่ละ แถวนี้ก็ไม่มีห้องน้ำด้วย โอ้ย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  ช่างมันเถอะวะในป่านี่แหละทิชชู่ก็ไม่มีใช้ไม้ดีกว่า โอ้ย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 จะออกโอ้ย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 